สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้เราร้านสอเจริญแทรกเตอร์นะครับ จะมาให้ชมพาชมครับ รถไถนะครับผม ตัวนี้เป็น Ford นะครับ หกพันหก นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง ที สาม นะครับ ตัวนี้เป็น ที สาม เต็มตัวนะครับ Ford หกพันหก ครับ นี่นะครับ คันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ มีอุปกรณ์หน้าหลังครับ มีดันหน้าแล้วก็ ผ่านสามครับ สองแสนเจ็ดหมื่น ครับ สองชิ้นครับ คันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้ สองแสนแปดหมื่น นะครับ สองแสนแปดหมื่น อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ เป็น ใบดันคันล่างนะครับ คันต่อมาครับ เป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special ครับ ตัวนี้เป็นตัว Special ครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับ อุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันครับ ด้านหน้าผานหกโรตารี่นะครับ นี่เป็นตัว Special นะครับ รถเอี่ยมๆดีครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ คันต่อมานะครับเป็น แอล สามหกศูนย์แปด คานโค้งครับ คันนี้ราคาก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับ อุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงครับ อุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด นะครับ มาดูคันต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ ราคาก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ สวยๆเดิมๆครับ ชั่วโมงการใช้งาน หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อุปกรณ์สามชิ้นทุกคันนะครับ คันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ คันนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น ครับ อุปกรณ์สามชิ้น สามหก เอส พี นะครับ สามแสนสองหมื่น ครับ สามชิ้นครับ ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงครับ นี่ นะครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับอุปกรณ์สามชิ้น นี่ อีกหนึ่งคันครับเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ครับ ตัวนี้เป็นตัว ดี ที ครับ สวยๆครับ รถไล่เดิมๆครับ นี่นะครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบหกชั่วโมงนะครับ คันนี้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ครับ อุปกรณ์สามชิ้นครับ คันนี้สวยๆเลยครับ คันสุดท้ายครับเป็น สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ รถไล่เดิมๆครับคันนี้ สามแสนสอง ครับ อุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันครับ เป็นตัว เอส พี นะครับ นี่นะครับ คันนี้ใช้งาน พันสองร้อย ครับ สวยๆครับ สามชิ้น สามแสนสอง ครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด นะครับ มาทดลองได้นะครับ พิกัดร้านนะครับ บ้านหนองอ้อ ตำบลชุมแสงสงคราม บารกรรม พิษณุโลกนะครับ มีรถบริการจัดส่งครับ ฟรีนะครับ มีรถบริการจัดส่งฟรีครับ นี่นะครับ หรือว่า โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ครับ สอบถามราคาต่อรองได้ครับ มีอยู่หลายคันให้เลือกอยู่ครับ